ไงบ้างครับ
ก็ฟอร์มก็โอเคครับวันนี้สู้เต็มที่แล้วแต่ว่าประเด็นคืออ่าอย่างที่บอกว่าอ่าศูนย์หน้าเรามันมันขาดหายไปเยอะ มันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องนี้ ก็ปีหน้าก็คงจะต้องมาค้นหาแล้วก็ฝึกปรือกันใหม่ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะ
โดยปีหน้านี้ตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
จริงๆ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะไปเหยียบแชมเปี้ยนลีกทุกปีครับพยายามจะทำให้ได้นะแต่ว่าโครงสร้างทีมก็ต้องใช้เด็กให้มากขึ้น เพื่อจะพัฒนาทีมให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะจะใช้เด็กเมืองกาญจน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเท่าที่จะทำได้
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลครับวันนี้
อ่า ก็ ก็ก็ผมว่ามันมันก็น่าจะ แฟนบอลก็ขอบคุณกับแฟนบอลที่ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจ แล้วปีหน้าก็อยากจะให้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ